ส่วนอีกหนึ่งข่าวดังเป็นกรณีที่หลายๆคนมีความกังวลกันอยู่นะครับกับกรณีที่วัสดุกัมมันตรังสีซีเซียม-137 ซึ่งผ่านการใช้งานมาแล้วประมาณสัก 28 ปีเนี่ยได้หายออกไปจากโรงงานไฟฟ้าที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับแล้วก็มีการยกระดับภัยเป็นระดับที่ 2 ตามแผนการป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้มีการปูพรมนะครับตรวจร้านขายของเก่าทั้งในจังหวัดปราจีนบุรีเองแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยแต่จนถึงขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่พบเบาะแสเลยนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ก็นำรถห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่พร้อมกับอุปกรณ์ไปตรวจสอบไปตั้งในพื้นที่ร้านรับซื้อของเก่านะครับแล้วก็ใช้โดรนบินสำรวจด้วยเพื่อจะตรวจหาวัสดุดังกล่าวซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เพียงแค่ตั้งข้อสงสัยเท่านั้นนะครับและการตรวจหาก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเนื่องจากว่าวัสดุดังกล่าวเนี่ยไม่ใหญ่มากนักจำเป็นจะต้องอาศัยคลื่นของรังสีส่งมาที่อุปกรณ์ตรวจวัดถึงจะเจอนะครับ ทางด้านของนายเพิ่มสุขสัจจาภิวัฒน์เลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่ทราบว่าของที่หายไปหายไปเองจากสภาพหรือว่าหายไปเพราะว่าฝีมือมนุษย์นะครับซึ่งถ้าเกิดคนที่เอาไปเนี่ยไม่ได้ทำอะไรมันก็จะปลอดภัยเพราะว่าทางบริษัทผลิตเนี่ยมีการป้องกันความปลอดภัยอย่างสูงสุดแต่ถ้าเกิดคนที่ลักลอบเอาออกไปเนี่ยเอาไปผ่าก็จะเจอหลอดข้างในแล้วถ้าเกิดหักหลอดนั้นเนี่ยก็จะเจอกับซีเซียมนะครับ ถ้าเจอเนี่ยก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพจะป่วยขั้นร้ายแรงก็เป็นมะเร็งเลยนะครับ ขณะที่ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับพนักงานบริษัทขณะนี้ก็ยังมีการเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาแล้วก็หากพบเห็นวัสดุดังกล่าวนะครับก็โปรดแจ้งกลับมาที่บริษัท National Power Plan 5A จำกัดฝ่ายชุมชนสัมพันธ์นะครับคุณอารีจักรีมงคลตอนนี้ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เราด้วย 085-835-0190 นะครับ 085-835-0190 โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับผู้ที่ชี้เบาะแสจนสามารถนำวัสดุกัมมันตรังสีที่สูญหายกลับมาได้เนี่ยจะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาทด้วยนะครับ ทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณหมอบอกว่าข้อมูลเบื้องต้นจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยรายงานว่าวัสดุกัมมันตรังสีซีเซียม-137 ที่สูญหายไปเนี่ยมีลักษณะเป็นแท่งทรงกลมนะครับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสัก 5 นิ้วมีตะกั่วปกป้องอยู่ชั้นในแล้วก็ห่อหุ้มด้วยเหล็กซึ่งหากว่ายังอยู่ในสภาพเดิมก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและก็สิ่งแวดล้อมแต่ก็ได้มีการสั่งการให้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ทั้งการประสานผู้เชี่ยวชาญและก็โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีและก็โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยนะครับในกรณีรับส่งต่อที่จะต้องอาจจะมีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากรังสี นอกจากนี้ก็ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเพื่อจะเฝ้าระวังผลกระทบด้านสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนและสิ่งแวดล้อมอย่างใกล้ชิดนะครับพร้อมกันนี้ก็ยังได้เตรียมสถานพยาบาลในพื้นที่เพื่อจะรองรับผู้ป่วยที่อาจจะได้รับผลกระทบด้วยครับ เอามาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงนะครับสำหรับสารซีเซียม-137 เนี่ยเป็นกัมมันตภาพรังสี หากว่าสัมผัสในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยอาจจะไม่มีผลต่อร่างกายที่ชัดเจน แต่ถ้าเกิดเราไปสัมผัสในระยะเวลานานๆ แล้วก็ปริมาณสูงขึ้นเนี่ยก็จะเริ่มส่งผลต่อร่างกายนะครับทำให้เกิดผื่นแดงตามผิวหนัง ผมร่วง แผลเปื่อย หากสัมผัสในปริมาณสูงแล้วก็ยาวนานเนี่ยอาจจะเกิดพังผืดที่ปอด เกิดโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว อาจจะเกิดต้อกระจกขึ้นในตาได้นะครับ ซึ่งอาการก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณรังสีที่ได้รับไป นอกจากนี้หากว่าปนเปื้อนลงไปในน้ำเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้เกิดการกลายพันธุ์ในสัตว์ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการรับและการสะสม หากสัตว์รับสารรังสีเข้าไปจะเพิ่มความเข้มข้นสะสมในห่วงโซ่อาหาร แต่ก็ยังไม่มีผลยืนยันที่ชัดเจนนะครับว่าจะถึงขั้นเปลี่ยนระบบนิเวศใต้ทะเลหรือไม่ครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ
ตามค้นหากันอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็มีความเป็นห่วงว่าคนที่เอาไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยจะเอาไปผ่า
ครับ
คุณที่รักคุณเอาไปเนี่ยมันก็ต้องเอาไปผ่าอยู่แล้วแหละถูกไหม
อืม
เพราะคุณรับของเก่าอะไรก็ตามที ทีนี้มันอาจจะเกิดอันตรายต่อคนที่เอาไปใช้แล้วไม่ทราบเนี่ย
ครับ
อันนี้คือหนึ่งประเด็น อีกหนึ่งประเด็นก็คือคนเอาไปเนี่ยเขารู้ว่าใช้งานยังไง ถ้าเป็นอย่างนี้คดีจะพลิกนะฮะ
อืม ครับ
ตามกันต่อนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องอันตรายถ้าคนที่ไม่ทราบเอาไปใช้มันอันตรายต่อสุขภาพของคุณและก็คนรอบข้างนะครับ